อ้าว คัดเลือกตัวแทนสีรูบิกนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
พี่แบ็ค ไม่ได้มองพี่มองเพื่อน พี่แบ็คไปอะไร พี่แม็กสู้ พี่แบ็คคนไหนพี่
ระหว่างพี่ปลายกับน้องจีแม็กนะคะปสี่กับปปสอง
อบตองอ่าง
ใช้สมาธิค่ะ
ฮะ ตึงอ่ะ จะเป็นรูปเป็นร่าง อย่าเป็นรูปเป็นร่าง ก็ตึงอ่ะ เหมือนกันได้ไหมไม่ได้ เอ้ยเหมือนกันเลยเพื่อน เพื่อนจ้ะแต่กูกูทำได้แค่อย่างเงี้ย
อ่า ต่อไปเราจะแข่งเซตสองนะคะ ครั้งแรกทีแม็กได้หนึ่งแต้ม ครั้งต่อไปพร้อมแล้วเริ่มค่ะ ตัวแทนสีนะคะ ใครจะได้เป็นตัวแทนสีเขียว อย่าพูดค่ะ อ่า ทีมแม็กเป็นตัวแทนสีเขียวตบมือให้หน่อยเลยเก่งมากพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ล้างน้ำคนละสิบนะลูกนะล้างน้ำคนละสิบ
ป้องกันใช้สมาธินะคะ
เงิน สีน้ำเงินหลังจากที่รอโตเกียวยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้ปออะไรเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ปออะไร ปอสองหรืออ้าวหยิบได้หยิบ คนละอันแล้วออกไปเลยนะลูกนะหยิบแล้วออกไปปอสองหยิบไป อ่าปสองหยิบลูกปสองหยิบ แล้วสีน้ำเงินมาเลยมาหาคุณครูตรงศาลานะคะอันนี้จากอ่าบริษัทธุรกิจจำกัดนะคะบริษัทน้ำนะลูกนะน้ำน้ำแข็งแล้วก็น้องออมสิน
ครั้งแรกสีน้ำเงินนำไปหนึ่งแต้ม
ปห้าทับหนึ่งนะลูก
เดี๋ยวเราจะเก็บแต้มที่สองนะคะพร้อมแล้ว
อันนี้น้ำขวดนะลูกนะ
เริ่มค่ะเริ่ม
สีน้ำเงินนะคะซึ่งพ่อน้องออมสินนะคะได้มามอบให้กับอ่าสีน้ำเงินนะเดินขึ้นมาลูกออมสินหยิบให้น้องลูกเดี๋ยวให้น้องหยิบเองทีละขวดจะได้ประกาศหยิบเลยไปเลย อ่าหยิบไปเลยนะคะสีน้ำเงินมาลูกสีน้ำเงินมา สีน้ำเงินตั้งแต่ทุกปอนะลูกนะสีน้ำเงินน้องอนุบาลด้วยนะคะคุณครูดูน้องอนุบาลสีน้ำเงินที่อยู่ในห้องด้วยนะคะ ออมสิน
อ้าวโอเคไปนะคะจะเป็นการแข่งขันรูบิกระหว่างสีน้ำเงินกับสีส้มนะคะตอนนี้สีน้ำเงินได้แต้มไปแล้วหนึ่งถ้าชนะสีส้มนะคะจะได้เข้ารอบชิงนะคะพร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
นะคะไม่ได้ไปดึงนะลูกไม่ไปเกาะไม่ไม่ไปดึงไม่ไปทิ่มไม่ไปแทงนะ
ฟีฟ่าเอาขาลงดีๆ
แล้วสีน้ำเงินที่รอโตเกียวเนี่ยถ้ายังไม่ได้น้ำส้มมาเอานะลูกนะ สีน้ำเงินเนี่ย
อ้าวส้มนำไปหนึ่งแต้มอ่ะสลับกัน เดี๋ยวถ้าส้มได้อีกหนึ่งแต้มส้มจะแต้มเสมอนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะแข่งรอบสองกันนะคะ พร้อมแล้วอ่ะเอาหกสีส้มสีส้มมาดูเลยพร้อมแล้วพร้อมแล้วโอ้ยโอ้ยดูดูสีส้ม โอ้ยพร้อมแล้วเริ่มค่ะ ดูซิใครจะชนะนะคะแต่สีส้มนำไปแล้วหนึ่งแต้ม
อ้อครูอ้อ ครูอ้อครับครูอ้อ มีเหตุครับครูอ้อ
อ่าสีส้มชนะสี น้ำเงินนะคะรูบิกระหว่างสีเขียวกับสีส้มนะคะพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
น้ำเพียงโตเกียวหมดยัง
ทำไมป ห้า มันหลงเหลืออยู่ล่ะลูกเขาเรียกมาก่อนตั้งแต่ป หก แล้วนะลูกฮะไม่มีรอบสองนะคะอันนี้น้องเข้ามานี่คือน้องก็ยังไม่ได้นะลูก ใช่คิวปหนึ่งปสองนะเนี่ยปหนึ่งปสองก็ยังไม่ได้นะลูกมาเข้าแถวเร็ว นิกได้ยัง ยังอ่ะนิกต่องั้นอ่ะนิกต่อ
เพียงน้ำเพียง
ว่าว่า
โตเกียวหมดยัง
เหลือเนี่ยเหลือเศษปหนึ่งปสองยังเนี่ยเหลือเศษเศษรอเศษปหนึ่งปสองหน่อยนึงไอ้พวกนี้ยังเก็บตกพวกนี้อยู่
อนุบาลยังไม่ได้กินเลย
โอ้คนจะอยู่ยังนี้ก็ไม่รู้อนุบาลเนี่ยโอ้แป้ง้แป้งก็เหม็ดก็แม่แล้ววางเลย
อ้าวส้มหนึ่งแต ม
สรุปสรุปโตเกียวหมดใช่ไหม
ต่อไป เราจะแข่งเซตสองนะคะพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ปห้าเนี่ยออกไปทั้งหมดเลยเหลือนี้คนเดียว เหลือนี้คนเดียวนี้ยังไม่ได้
ฮะ
ใช่ปห้าเนี่ยออกไปเลยเหลือนี้คนเดียว นี่กับน้องปหนึ่งแค่นั้นเองนอกนั้นกินแล้วคุณเห็นหน้ามาเข้าแถวแล้วนะลูก
สรุปโตเกียวหมดไหม
เด็ก ได้กินยัง อ่างั้นมาต่อแล้วแกไปอยู่ไหนมาใครเรียกอะไอ้พวกที่ไม่ฟังเนี่ย ครูขาวแกตอบไปรอบนึงแล้ว แกอย่ามาโกหกครูนะ อ่างั้นต่อ ครูดำ ครูดำว่าไง อ่างั้นต่อเดี๋ยวใครโกหกครูนะโดนนะเว้ย
อ่าสีส้มเข้ารอบชิงอ่ะสีเขียวสีไม่เป็นไรตบมือตบมือให้น้องด้วยนะคะตบมือให้น้องด้วยน้องเก่งมากเลยอ่ะเก่งลูกเก่งลูกนะคะชิงที่หนึ่งนะคะรูบิกนะคะระหว่างสีส้มกับสีน้ำเงินนะคะ พร้อมแล้ว ดูสีส้มดิ <laughs> นี่พอแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วเริ่มค่ะ ตั้งสติตั้งสติ
ไม่ใช่อาจารย์นวลเต็มห้องนะคะนับเฉพาะคนอยู่นะคะอนุบาลน่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น ใกล้เคียง อ่าส้มนำไปหนึ่งแต้ม ยังยังยังเราชนะกันสามสามเซตสามเซตอ่าสลับกันค่ะสลับกัน ต่อไปแข่งเซตสองนะคะพร้อมแล้วอีกแล้วสีส้มอีกแล้ว <laughs> สีส้มนี่พร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ครูติ๊กครูติ๊กธุรการมาห้องธุรการหน่อยค่ะมาจ่ายค่าเทอม ครูติ๊กอนุบาล ครูติ๊กธุรการมาห้องธุรการด่วนค่ะ
กูเต๊กกูเต๊ก แจมจัน
นี่เรากำลังชิงที่หนึ่งนะคะ ชิงที่หนึ่งรูบิกสีส้มกับ สี
อ่าเก็บขยะแต่ละสีให้เรียบร้อย
น้ำเงิน
ยังเดินเตะไปมาอยู่นะสีน้ำเงินน่ะ เดินเตะขยะได้ยังไง เนี่ย ยังไม่มีใครเก็บแก้วน้ำเลยนะ แก้วน้ำโค้กใหญ่นะ
อ้าว
อยู่หน้าสีชมพู
ใครเทก่อน
สีน้ำเงิน
อ่ะงั้นก็คนละหนึ่งแต
ก้มเก็บ
้มอ่ะสลับกันแข่งเซตสามเซตสาม
ไม่ออกใครคะ
อ่าเราจะอีกเซตหนึ่งถ้าใครชนะนะคะ ชนะเลยนะ พร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
แล้วขึ้นอัศจรรย์เรียบร้อยแล้ว
ติ๊กติ๊กแก่นจันติ๊กแก่นจัน
เมื่อปีที่แล้วอ่ะรูบิกกับพีดีตอนแข่ง ปีที่แล้ว ใจ ต้นสู้